สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้พบกับผมเวฟชอบเล่านะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดู การรดน้ำ ในสวนทุเรียนนะครับผม สวนสุขสมชาติ โอ้โหน้ำ กระเด็นใส่กล้องเลย นี่ครับผม ตอนนี้ก็เข้าสู่ใน ใกล้จะเป็นฤดูแล้งแล้วนะทุกคน ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แต่ละสวนก็จะรดน้ำครับผม นี่ครับผมจะพามาให้ดู ถ้าเสียงไม่ค่อยได้ยินยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้เอาไมค์มานะครับผม นี่ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องรดน้ำนะครับเพราะทุเรียนเนี่ยต้องการ น้ำเป็นอย่างมากเลย สิ่งสำคัญเลยนะครับปัจจัยในการทำทุเรียนเนี่ย น้ำ ถ้าเราไม่มีแหล่งน้ำเนี่ย ในปริมาณที่พอกับสวนทุเรียนเนี่ย โอกาสที่จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยตายได้นะครับผมหรือว่า แห้งแล้งนะเอ้ยแล้งนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ที่สวนผมก็ทำการรดน้ำล็อกละสามสิบนาทีนะครับ ล็อกละสามสิบนาทีนะ นี่ สำคัญเลยครับเพื่อนๆ ก่อนที่เพื่อนๆจะทำสวนทุเรียนเนี่ย เพื่อนๆต้องคำนึงถึงน้ำ เป็นหลักเป็นปัจจัยสำคัญเลยแหละ วันนี้ผมพามาชม นะผมแล้วก็เก็บบรรยากาศรอบๆมีเพื่อนๆหลายคนทักมาถามผมว่า ทุเรียนออกดอกยัง อยากจะกินแล้ว นะครับผมตอนนี้ก็ทุเรียนยังไม่ออกดอกที่นะครับก็ ทำการรดน้ำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆได้เข้าไปดูในคลิปก่อนก่อนหน้านี้ที่ผมพาไปดูการทำการทำ ท่อน้ำนะครับผม เริ่มแรกทุเรียนเนี่ยเราเราจะทำเรื่องน้ำก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ย ว่าถ้าถ้าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยคิดจะ ปลูกปลูกทุเรียนไปก่อนแล้วค่อยทำน้ำทีหลังเนี่ยอันนี้เพื่อนๆคิดผิดนะ อืมเพราะฉะนั้นก็ต้อง ทำเรื่องน้ำก่อนเนาะเพราะน้ำเป็นสิ่งสำคัญ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับผม นี่ครับ ชื่นครับ ทุเรียนสดชื่นเราก็สดชื่นนะครับผม ในส่วนของผมก็ รดน้ำประมาณล็อกละสามสิบนาทีนะครับ นี่ครับก็น่าจะได้เวลาแล้ว พี่ก็พี่ๆเขาก็กำลังจะปิดน้ำนะครับ นี่ครับ นี่น้ำ พี่ๆเขาจะปิดน้ำแล้วนะครับเลยเดี๋ยวก็จะไปรด ล็อกอื่นต่อนะครับผม ต้นนี้เป็นทุเรียนบ้านนะทุกคน หรือว่าทุเรียนคลองแสงนั่นเอง เนี่ยเขาก็จะเปิดล็อกใหม่นะครับผม ปิดล็อกเก่าแล้วก็เปิดล็อกใหม่ นี่ครับ แบบนี้เลย นะเพื่อนๆผม เน้นย้ำเลยน้ำเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย มันมีบางสวนที่ผมเคยเข้าไปดูใน YouTube อะ แบบเขาปลูกไปก่อนไงก็ไม่ได้สนใจเรื่องน้ำ อืม เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ส่วนของผมก็ รด ล็อกละประมาณสามสิบนาทีนะ เห็นไหมชุ่มชื้น ต้นนี้คือสดชื่นอ่ะ นี่สดชื่นไหม เพื่อนๆดูดูทุเรียนดิดูต้นทุเรียนดิ ดูเขาสดชื่นเนาะเห็นไหม นี่ครับ สดชื่น อ้าวสวัสดี ฮัลโหล น้องหมามาเที่ยวด้วยนะ โอ้เปียกเปียกเปียก โอเคครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมถ้า ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อผมได้ทำคลิปใหม่ๆที่เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็สำหรับวันนี้อ้อมีอย่างหนึ่งก็คือ ในช่วงเดือนมิถุนายนกรกฎาคมเนี่ยผมจะเปิดเป็นบุฟเฟ่ทุเรียนคลองแสงถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยก็สามารถ inbox มาสอบถามได้ครับผมแล้วเดี๋ยวเร็วนี้ผมก็จะทำระบบการจองนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ครับผมตอนนี้ผมจะเริ่มทำ เป็นปีแรกที่ผมจะทำบุฟเฟ่ทุเรียนคลองแสงนะครับ เดี๋ยวประวัติทุเรียนคลองแสงเนี่ยผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูว่ามันสำคัญยังไงนะครับผมโอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย บ๊ายบาย